ก็สวัสดีครับผม คลิปนี้อยู่กับตัว HJC นะครับ โมเดล i90 เป็นหมวกยกคาง ตัวนี้สเปคหมวกชิวหน้าจะเป็นชิวใส ด้านในก็จะมีแว่นดำ เห็นไหมครับ สามารถพับเก็บโดยการเลื่อนตรงนี้ครับ พับเก็บ เปิดใช้งาน พับเก็บ ใช้งานนะครับ ช่องลม ตัวนี้ด้านบนสามารถปรับช่องลมเข้าได้ แล้วก็ด้านหน้า ส่วนด้านหลังตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้เป็นตัวโฟลว์อากาศออก ใต้หมวกครับ ตัวนี้นวมก็จะถอดซักได้ วิธีการยกคางจะมีปุ่มสีแดงตรงนี้ กดเข้ามาแล้วก็ยกขึ้น ก็จะกลายเป็นหมวกยกคาง ตัวนี้รองรับตัว HJC Smart ซึ่งมันก็จะมีช่องเว้าอยู่ เห็นไหมครับ บอกก่อนตัวนี้เป็นตัวมาพร้อมกับสายรัดคางแบบกิ๊ฟล็อค ตัวนี้คือช่องเว้า สีสำหรับสีของตัวนี้นะครับ จะเป็นพื้นดำตัดด้วยสีเทา แล้วก็จะมีสีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองสะท้อนแสง ซึ่งเป็นสีด้าน ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีมอกนะครับ แล้วก็น้ำหนักหมวกตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 1,800 กรัม ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้แถมแผ่นกันฝ้าด้วยอยู่ในกรอบ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว Pin Lock Ready โอเค ขอบคุณครับ